ใครที่ขับ BM Series 5 G30 อยู่สามารถมาจัดเต็มเติมเต็มให้รถของคุณดูหล่อเพิ่มขึ้น หลังจากที่มันหล่ออยู่แล้วภาพลักษณ์ดีอยู่แล้ว เพิ่มมูลค่าทางสายตาให้กับคนมอง แล้วก็เพิ่มมูลค่าทางจิตใจให้กับเจ้าของรถได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว Kw V3 หรือว่าเลี้ยน3เนี่ยนะฮะเป็นโช้คที่ตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ได้อย่างดีที่สุด ชุดแต่ง M5 ก็นี่ครับเพิ่มความโหดนะฮะเปลี่ยนทั้งชิ้นนะครับกันชนหน้าหล่อเหลาหล่อโหดหล่อดุมากๆ สวัสดีครับเพื่อนจากทีม racespec กับ racespec wheel เพื่อนแท้คนรักรถนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ racespec wheel สาขาพระราม2นะครับมีรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะฮะมาให้เพื่อนๆได้รับชมเป็นแนวทางการแต่งนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยนะฮะจัดเต็มจัดหนักมากๆสำหรับรถยุโรปนะฮะที่เป็นรถไซส์ใหญ่อย่าง BMW Series 5 G30 นะครับคันนี้เนี่ยพิเศษยังไงตกแต่งอะไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปบอกเลยว่าเปลี่ยนจากรถยุโรปนะฮะสายครอบครัวเป็นรถสปอร์ตซีดานหน้าตาหล่อเหลาดุดันมากๆสำหรับชุดแต่ง M5 สำหรับ G30 นะฮะเข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีสาระดีเพื่อนๆที่รักในการแต่งรถได้รับชมเป็นแนวทางการแต่งกันนะฮะโอเคไม่เสียเวลานะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคันนี้นะฮะเด็ดยังไงครับผมไปดูนะฮะ สำหรับ G30 คันนี้นะฮะบอกเลยว่าลูกค้าเป็นตัว G30 ที่เป็นตัว Luxury นะฮะชุดแต่งจะไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะก่อนที่จะไปดูหน้าตากัน เราจะไปหา location ที่จะส่งงานกัน แต่ว่าวันนี้นะฮะเราจะพาไปลองรถกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถกันเลยนะฮะเพื่อนๆสำหรับนะฮะซีรีส์5คันนี้นะครับก็นะครับเปลี่ยนช่วงล่างเปลี่ยนโช้คใหม่ทั้งเซ็ตนะครับเป็นโช้ค Kw V3 นะฮะเป็นแน่นอนครับเป็นโช้คระดับท็อปจากเยอรมนีนะฮะที่สามารถปรับทั้ง bump และ rebound ได้นะฮะตัวโช้คนะครับเป็นระบบ twin tube ซึ่งอย่างโช้คอย่าง KW เนี่ยนะครับสำหรับใครที่ขับขี่รถยุโรปอยู่นะฮะก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับซึ่งโช้คตัวนี้ให้ feeling การขับขี่ที่ดีมากๆนะครับมันจะเป็นความนุ่มนวลความ firm เรียกได้ว่าไม่ว่าคุณจะขับขี่แบบไหนเนี่ยก็จะตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยสำหรับคนที่ต้องการจัดทรงต้องการโหลด และต้องการ handling การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมนะครับ Kw V3 หรือว่าเลี้ยน3เนี่ยนะฮะเป็นโช้คที่ตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ได้อย่างดีที่สุด ไม่ได้เป็นมิตรแค่ผู้ขับขี่ผมบอกไว้เลยนะฮะสำหรับคนนั่งก็สบายนะฮะถามคนนั่งข้างหลังผมเลยว่าจอร์จเป็นไงบ้าง
นุ่มครับ
โอ้โหมันขี่เมฆเลยเหรอโอ้ยเวอร์ไปแล้ว <laughs> โอเคฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเป็นหน้าม้าของเราเองนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะฮะรถมันขับดีจริงๆนะครับจริงๆอย่างซีรีส์5เนี่ยก็เป็นรถเก๋งขนาดใหญ่อยู่แล้วเป็นรถพิกัดนะครับบอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวที่ถ้าใครที่มองหารถใช้งานแล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีมีห้องโดยสารที่ใหญ่นะฮะ BMW Series 5 ก็ถือว่าเป็นรถที่คนที่มีงบประมาณก็ใช้กันเยอะโช้คตัวนี้นะฮะพูดถึงโช้คกันต่อโช้คตัวนี้นะครับสามารถปรับนุ่มแข็งได้ทั้ง bump และก็ rebound นะฮะ bump เนี่ยปรับได้ 12 ระดับ แล้วก็ rebound ปรับได้ 16 ระดับนะฮะซึ่งถ้า ทีมงานช่าง setting ได้อย่างถูกต้องนะฮะโช้คตัวนี้เรียกได้ว่ามันวิเศษมากๆนะครับไม่ว่าคุณจะขับรถยุโรปรุ่นไหนอยู่นะฮะหรือจะเป็นรถตู้อย่าง Alphard Vellfire ซึ่งตอนนี้ที่ผมทำคลิปอยู่นะฮะบอกเลยว่าชาว Alphard Vellfire ก็มาให้เราตกแต่งแล้วก็ปรับเปลี่ยนช่วงล่างเปลี่ยนโช้ค Kw V3 ก็เยอะหลายคันมากๆในช่วงนี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นโช้คที่ตอบสนองการขับขี่ได้อย่างดีสุดๆนะครับถ้าใครที่นะฮะไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะสำหรับโช้ค Kw นะฮะสำหรับรุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่น 520D ก็คือเป็นซีรีส์5ตัวดีเซลนั่นเองนะฮะมีแรงม้าโรงงานอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับซึ่งคันนี้นะฮะใส่กล่องเพิ่มแรงม้าไปด้วยนะฮะสำหรับกล่องเพิ่มแรงม้าจาก Racechip นะฮะเป็นกล่อง Plug and Play ที่สามารถเสียบแล้วก็แรงเลยนะครับตัวนี้เป็น GTS Black นะครับเพิ่มความสนุกเร้าใจในการขับขี่มากๆนะฮะ เรียกได้ว่านะฮะรถ 190 แรงม้าเนี่ยเพิ่มกำลังแรงม้าแรงบิดได้อย่างเยอะมากๆแล้วก็ขับสนุกขึ้นมากๆนะครับใครที่ขับรถเทอร์โบอยู่ต้องการอัปเกรดนะครับโดยเฉพาะรถยุโรปเนี่ยเรามีจำหน่ายให้เพื่อนๆได้ทุกรุ่นเลยนะครับซึ่งตัวนี้ปรับโหมดได้หลายโหมดด้วยกันนะฮะตอบโจทย์ทุกการใช้งานใครที่อยากจะขับขี่อัตราเร่งดีๆนะฮะปรับไปที่โหมดแรงสุดหรือจะขับใช้ชีวิตประจำวันอยากให้ประหยัดน้ำมันก็สามารถปรับรถด้วยตามสภาวะการใช้งานของคุณในแต่ละวันนะครับผมในส่วนต่อไปก็จะเป็นระบบเบรกนะฮะ ซึ่งคันนี้ก็เลือกใช้เป็นเบรกนะครับ M Performance นะครับเราใช้รหัสตัวถังในการเบิกเบรกใหม่ให้กับลูกค้าก็คือยังอยู่ในประกันศูนย์ BSI เบรกชุดนี้เบิกจาก BMW เลยนะครับเพราะฉะนั้นคือเป็นเบรกใหม่เบรกแท้แน่นอนนะครับซึ่งเบรกตัวนี้นะฮะมี4 pot เป็น 4 pot ใหญ่ซึ่งเป็นปั๊มขนาดใหญ่ที่ใช้กับ G30 โดยเฉพาะนะฮะแล้วก็จานเนี่ยมีขนาดใหญ่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ที่390 มิลแล้วก็ข้างหลังเนี่ยอยู่ที่370 มิลนะฮะให้ความมั่นใจในการเบรกได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญมันหล่อเหลามากๆเมื่อรับกับล้อนะฮะเดี๋ยวไปถึงจุดหมายกันเดี๋ยวเราจะไปดูล้อกันว่าคันนี้ใส่ล้ออะไรแล้วก็ fitment ที่จัดออกมาแล้วเนี่ยจะดูสวยลงตัวสักแค่ไหนนะฮะ ไปเรามาดูกันที่ล้อกันบ้างนะฮะบอกเลยว่าคันนี้ล้อหล่อเหลามากๆนะครับสำหรับล้อ BC Forged ขนาด 20 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นรุ่น 162S นะครับ HCA 162S ก็คือเป็นตัวโมเดลที่มีลักษณะ 5 ก้านคู่ที่คล้ายๆกล้ามปูเห็นไหมฮะนะฮะเป็นลายยอดนิยมของเขาอีกหนึ่งลายของทาง BC เลยนะครับขนาดล้อหน้าเนี่ยกว้าง 9 นิ้ว แล้วก็ล้อหลังกว้าง 10 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นก้านดำด้านนะครับขอบดำเงาแล้วก็หมดไทเทเนียมนะฮะซึ่งนะฮะล้อ BC เนี่ยสามารถสั่งตัดได้ตามสเปคไม่ว่าคุณจะขับรถรุ่นไหนอยู่นะฮะคุณก็สามารถเลือกสเปคเลือกออฟเซ็ตเลือกขนาดล้อให้เหมาะกับรถของคุณได้ราคาก็ถือว่าไม่ได้แรงมากถ้าเทียบกับคุณภาพของล้อเขาราคาอยู่ในเรทแสนกลางๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆมองหาล้อคุณภาพสูงที่สามารถใส่ระดับซูเปอร์คาร์ได้ต้องการที่จะสั่งตัดก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ Racespec ได้นะครับส่วนยางเนี่ยคันนี้เลือกใช้เป็น Michelin Pilot Sport 4S นะครับถือว่าเป็นยางตัวท็อปจากค่าย Michelin นะฮะตัวนี้เป็นขนาดยาง 245 35 20 ที่ล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเนี่ย285 30 20 นะฮะรัดกับล้อกว้าง 9 นิ้วแล้วก็กว้าง 10 นิ้วที่ล้อหลังได้ทรงสวยๆส่วนเรื่องการจัดทรงของ Kw V3 คันนี้ลูกค้าใช้งานที่ต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวให้ดูทรงนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมคันนี้เตี้ยไม่มากเลยนะฮะลูกค้าเนี่ยใช้งานต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นลูกค้าอยากให้ทรงออกมาเนี่ยใช้งานที่ประจำวันได้นะฮะไม่ต้องเตี้ยมากใช้งานไม่ลำบากอีกทั้งมี body part ที่เป็น M5 แล้วก็มีลิ้นคาร์บอนด้วยนะครับได้ทรงที่กำลังสวยใช้งานในชีวิตวันได้แบบจบๆเลยโอเคเดี๋ยวมาดูพามาดูข้างหน้ากันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันชนหน้ากันนะฮะชุดแต่ง M5 ก็นี่ครับเพิ่มความโหดนะฮะเปลี่ยนทั้งชิ้นนะครับกันชนหน้าทรง M5 นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมตัดภาพให้ดูว่านะฮะออกมาจากศูนย์เนี่ยหน้าตาจะประมาณไหนนะครับเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยถูกไหมหล่อเหลาหล่อโหดหล่อดุมากๆนะฮะรับกับลิ้นคาร์บอนที่มาเสริมเนี่ยเรียกได้ว่าสุดจัดนะครับแล้วก็นี่เลยฮะในส่วนต่อไปนะฮะกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้า M Performance นะครับตัวนี้จะมี 3 ขีดที่บ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของ M นะฮะหล่อสุดๆส่วนด้านข้างนะฮะจะมีโปร่งขึ้นมาเล็กน้อยนี่ไม่ใช่แก้มเดิมนะครับตัวนี้เป็นแก้มของ M5 นะฮะเพราะฉะนั้นจะมีส่วนคลีบที่มีลักษณะของ M5 บ่งบอกไว้อยู่ที่แก้มนะครับแล้วก็จะมีความโปร่งที่มากขึ้นกว่าตัวปกตินะฮะ ส่วนด้านข้างก็จะมีบันไดข้างด้วยนะฮะบันไดข้างคาร์บอนแล้วมาดูในส่วนด้านหลังบ้างนะฮะ ไม่เลยครับเพื่อนๆ กันชนท้ายนะฮะตัวนี้เปลี่ยนทั้งกันชนนะฮะเป็นกันชน M5 แล้วก็ diffuser หลังเนี่ยเป็นคาร์บอนนะครับ อย่างหล่อนะฮะ บวกด้วยปลายท่อที่เป็นชุดท่อ custom นะฮะตัวนี้สามารถเปิดปิดวาล์วได้ด้วย ใครที่เป็นสายพ่อบ้านเปลี่ยนท่อกลัวเมียบ่นนะครับตัวนี้เลยสามารถปิดเปิดวาล์วได้นะครับหล่อด้วยใช้งานได้ด้วยเมียไม่ว่าด้วยเฮ้ยเจ๋งส่วนนี้ด้วยฟิงหลังคาร์บอนนะครับ โอ้โหถือว่าเติมเต็มแล้วก็จบอยู่ในเซ็ตเลยนะฮะโอเคไม่จบยังไม่จบหูกระจกนะฮะหูกระจกคาร์บอนนะครับ มีอีกหนึ่งส่วนนะฮะ โอเคเรียกได้ว่าจบในเซ็ตเลยนะฮะ ผมเห็นแล้วยังชอบเลยครับเพื่อนๆนะฮะ ใครที่อยากได้ทรงนี้ขับ BM Series 5 G30 อยู่นะฮะ BSI ใกล้หมดแล้วนะครับก็แวะมาเติมหล่อได้หรือใครที่ไม่สน BSI นะฮะก็แวะมาเติมได้เช่นกันเพราะฉะนั้น G30 เนี่ยอยู่ในช่วงเริ่มอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวแล้วถ้าไม่ใช่เป็นตัว LCI นะครับก็สามารถมาจัดเต็มเติมเต็มให้รถของคุณดูหล่อเพิ่มขึ้นหลังจากที่มันหล่ออยู่แล้วภาพลักษณ์ดีอยู่แล้วให้มันดูแบบเฮ้ยเพิ่มมูลค่าทางสายตาให้กับคนมองแล้วก็เพิ่มมูลค่าทางจิตใจให้กับเจ้าของรถได้